ตาย
ทำไรนี่ หนู
หนึ่ง
เก่ง เยี่ยบ่ทันตื่นพี่น้อง
เอาใส่เอาใส่นี่เก็บใส่
ก็เลยเล่นผู้เดียว แม่เอาน้ำมาล้างอีหยังเนี่ย
ฮะ ขี้ไก่
โอ้ยล้างขี้ไก่
อันไปเฮ็ดมัวแต่เฮ็ดเวียกไก่มันขี้ใส่อู
ขี้ใส่อู้พุ่น
บ่ขี้ใส่
แค่บ้านเลยเอาน้ำมา ล้าง ธรรมดาตาหน่อยล้างพื้นซุมื้อเด้อพี่น้องเห็นบ่
ไปจับจะไปจับ อีหยังเนี่ยนี่นี่แม่นหยังนี่ อีหยัง ฮะ
แมว
แมว
แมวแม่นแมวอยู่บ่
แม่นคิตตี้เด้
แมว เอาเก็บใส่ลูกเก็บใส่มันสิหายเก็บใส่เร็วๆ
อันนี้เป็นกิ๊บโอ้ยเป็นกิ๊บปักผมเพิ่นเนี่ยโอ้ยบ่แม่นอิหยังเกาะยางมัดผมเพิ่น
แมว ติดกับกิ๊บ
อืมติดกับกิ๊บติดกับยางมัดผมเพิ่นเพิ่นก็แกะออกหมดพี่น้อง
เอาต่อต่อ
นี่นี่จังซี่พี่น้อง
ต่อแล้วต่อ
นี่ครบจังซี่ อ้าวตื่นแล้วบ่ เย่ไม้ตื่นไป
ต้องไปนอนมั้ง
โอ้เดี๋ยวถ่ายยายไม้ก่อนเดี๋ยวยายหน่อยเฮ็ดอันนี้สู้กินมื้อนี้ มื้อนี้เฮากินปลาทูเนาะ
น้องก็ตื่นมาเลย
อืม
อืม
เออ
นอนที่รุ่นหมูนอนที่รุ่นหมูคือตื่นก่อนหมู พิมพ์แหม
พี่นอนก่อนนั่น
พิมพ์นอนที่รุ่นไงเพื่อเห็นอยู่
ก่อนไผ
พ่อจ๋ามากวยหั่น
นั่นดิ
เอายำอูออก เล่นกับยาย เล่นน้ำพึ่งดิ เล่นน้ำแล้วก็นอนพากันนอนพี่น้อง อืม
แม่ไปล้างผักก่อนเด้อเดี๋ยวนี้เบี้ยเด้อ
อ่ะเดี๋ยว
มาแม่หอมเนี่ยแม่หอมเนี่ย
เดี๋ยวจะมากิน
แม่หอมเนี่ย
เมี่ยงปลาทูน้ำกันครับผม
เอาหอมหอมหอม มา
ฮ้อนฮ้อน
นั่งลงนอนเล่นน้ำเยอะ
นั่งลงเล่นกับยาย
เก็บไปเกียร์ด้วยลูก
จะไปแก่บาทเด้อ เอา
เบล
อหย่าง
เอาโทรศัพท์
แคว แคว
เอาโทรศัพท์นี่ครับ รู้ รู้
ผมหนาคักนี่นี่
อ่ะ แฮมเบอร์
มาบ้าเบอร์ birthday to you อีกแล้ว
เดี๋ยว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 
นะพิมพ์พิมพ์เฮ็ด birthday to you เนี่ยเป่าแน่พิมพ์
อืม อืม
นี่อยากเป่า birthday to you แล้ว
Birthday to you พู้นน่ะ พัดลมสองตัวพู้น
อันนี้เอาไว้ข้างนอกเลยเด้อพ่อเด้อ
จ้า
ไม่ต้องยกเข้าไปเอาตั้งไว้อย่างไร มันหนาฮ้อนแล้ว มันบ่ไหวแล้ว
Birthday to you อันนี้เพิ่นบ่ค่อยเล่นแล้ว เพราะว่าพัฒนาการเพิ่นไปไกลกว่าอั่น <laughs> กว่าตัวต่อแล้ว เพิ่นก็บ่บ่ค่อยเล่น โดนโดนจั่งเก็บออกมาเล่น เพิ่นสิเล่นพวกเครื่องครัวเครื่องหยังแล้วพี่น้อง เล่นเครื่องจับ เขาเอิ้นว่าเครื่องกับน้อยบ่แม่
เออซอย
เขาเอิ้นอิหยังเกาะ เคียงครัวแหม
เสียงควาน
คือเขาเอิ้นว่าเล่นเคียงหยัง
เรียนให้หน่อย
เออ เล่นเรือนน้อย อืม เล่นจิน
มาแม่ไปนั่งพักก่อน
จินตนาการออกมาแล้ว โอ้ย น้ำแหม แม่ก็
โอ้เดี๋ยวมันจะแห้ง
นี่นี่สิไปนั่งนั่นแหล้ว
บนนั่งหรอก
Happy birthday
เอาเอา happy birth เอาเอา hap เอา
โอ้
happy birthday to you happy birthday to you happy birthday happy birthday happy birthday to you เอาเป่าเป่าเป่าเลยลูก
เป่าเค้ก พิมพ์น้องน้องพิมพ์เอานั่นใส่ประดับหน้า
เป่า อ๋ออ๋อ
โอ้
เค้กนำ
โอ้อันนี้น้อง
อืม
เอาเป่าเป่าลูกเป่าเป่า เป่าเร็ว เออเด
Birthday to you แล้วจับ จับให้น้องเป่าพร้อม
Happy birthday to you
Happy birthday
เป่าโอ้
ทางมา
บ่เป่า ชื่นใจ ไปนั่งพักก่อน
เล่นกับเอื้อยรู้เรื่องแล้วครับผม
ไอ้ทอดลูกชิ้นให้เด็กน้อยกินแล้วก็ได้ทอดไปเจียว
ก็ส่ำหมู่ น้องพิมก็ส่ำหมู่เน่เน่ครับผม แม่นบ่ เป็นหมู่กันบ่พิมกับน้อง ฮะ หรือน้องเป็นเอื้อย เอื้อยเน่ เอิ้น เอิ้นเอื้อยเน่เด้อ เอิ้นน้องว่าเอื้อยเนาะ
บอ
ฮะ
บอ
ต่อได้ครับผม
โอ้ย
จับตั้งให้น้อง เอากดลง โอเค
เย้
เก่ง
เย้
เก่ง
เอาเลยถามหมอ
ซุมื้อบ่ค่อยต่อบ่ค่อยหยังแล้วเพิ่นสิมักรื้อเครื่องครัวถ้วยชามไปเล่น
ไปตีไปตีกอง
อืมเอาไปกองเอาไปเล่น ฝาหม้อก็เอาไปตีเป็นฉาบ เฮ้ยหงายหลังหงายหลัง หงายหลังโดนน้ำนะหนู
จู
อู้
เมียเมีย
หมีหมี
นี่กับหมีนี่กับหมี
โอ้ เน่ก็มีหมี
โอ้
ไม่ใช่โตหมี เฮ้ยหรือเป็นสิงโตป่ะแพ้
หมี
เอ้ยนี่ เอ้ยพิมพ์
นี่หมีเนี่ยหมี
หมีเหรอ
อ่ะต่อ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 
ต่อต่อต่อ
แค่ แมว
แคสแมวถูกต้องค่ะ
แม่
อ่าจ้าถูกต้องถูกต้อง
แม่ บ่แม่นต่อต่อ
โอ้โหพี่พิมพ์ต่อสวยจังเลยเน่ พี่เน่พี่พิมพ์ต่อสวยจังเลยลูก
โอ้ อาชิวไปปากน้ำอาชิว
เอาให้น้องต่อมั่ง
เมีย เมียอ่ะต่อใส่ต่อใส่
ใส่หมี โอ้หมี
โต
ไม่ใช่โตอันนั้นก็หมีเหมือนกัน
อ่ะนี่อ่ะ Happy birthday to you นี่สียังนี่นี่สียัง Happy birthday to you.
Day to you
Happy birthday to you.
ตด <laughs> เนี่ยตดบ่ โอ้ย
เอ๊ บีช่วยได้ดี Head down down I N Hand
โอ้ตายตายตาย
มา
จ๋า ไปไปร้องเพลงกับพี่พิมพ์ไป Head and shoulder shoulder
ยิ้มไม่
<laughs> พิมพ์ไหม เรื่องของอีกแล้ว ของเล่นของเล่นน้ำ อ่ะไปก่อนพี่น้อง
พิมพ์
สวัสดีครับ เล่นกับใหญ่ยังสี่ล่ะ
พิมพ์บ่เป็นไม้